สวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตกันในเรื่องของการเลี้ยงสดิ้งนะคะ สดิ้งบ่อนี้ฟักตัวเมื่อวันที่ 3 มกราที่ผ่านมา วันนี้ปัจจุบันวันที่ 18 กุมภาอายุของสดิ้งอยู่ที่ 48 วัน 48 วันจริงๆ จิ้งหรีดจับขายไปแล้วเนาะ แต่ไม่ใช่กับสดิ้ง อายุสดิ้งเลี้ยงอยู่ที่ประมาณ 55-60 วัน ขึ้นอยู่กับอากาศว่าร้อนเย็นแค่ไหนด้วยอากาศหนาว อากาศเย็นแมลงจะโตช้านะคะ ทีนี้วิธีการเลี้ยงสดิ้งของนี่ก็ไม่ยุ่งยากเลี้ยงเหมือนกันกับจิ้งหรีดเลย ตั้งแต่แรกเกิดมาจนถึงช่วงแมลงกัก ไม่ว่าจะกักอายุกี่วันก็ช่างนะ ช่วงแมลงกักเนี่ยจะมารื้อบ่อทำความสะอาด สิ่งที่ เป็นข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือหนึ่งเราจะกำจัดตัวแม่หนอนขนที่จะมาวางไข่ในบ่อเลี้ยงเรานี่แหละออกไป นะ ข้อดีข้อที่2ก็คือเราจะกำจัดตัวหนอนขนที่กำลังเป็นตัวอ่อนเนี่ยแล้วเจริญเติบโตเป็นตัวปีกแล้วมาวางไข่อีกรอบเนี่ยออกไปจากบ่อ มันก็จะลดการระบาดลงนะคะข้อดีข้อที่3ก็คือเราจะเก็บกวาดขี้สิ่งสกปรกต่างๆในบ่อเนี่ยออกไป มันก็จะลดการเกิดแก๊สแล้วก็ทำให้แมลงไม่ป่วยง่าย เนื่องจาก ตัวที่เป็นสิ่งหมักหมมในบ่อมันจะเป็นตัวเพาะเชื้อโรคอย่างดีเลยนะคะเราก็เก็บออกไป ทีนี้ทำไมถึงเก็บช่วงนี้เนื่องจากว่าช่วงนี้แมลงจะ ตื่นตัวไว พอเรากวาดเราเก็บเนี่ยเขาก็จะโดดหลบนะไม่ต้องกลัวว่ากระโดดหลบแล้วจะบาดเจ็บเหมือนเรา กระโดดแล้วเอาหัวโขกกับผนังไหมไม่ค่ะแมลงไม่เป็นไรเนื่องจากว่าขาเขามีความแข็งแรงและยืดหยุ่นเขาก็จะกระโดดโดยธรรมชาติหลบไม้กวาดเราได้นะคะมันจะทำให้เราทำขั้นตอนการทำความสะอาดเนี่ยง่ายขึ้น หลังจากนั้นก็จะลง เป็นแบบปีกผีเสื้อเลย เรียงแผงไข่เหมือนเราเรียงตามปกติแบบปีกผีเสื้อแบบนั้นนะคะทำขั้นตอนแบบนี้ง่ายๆรับรองว่าผลผลิตได้ไม่ขาดทุนได้กำไรแน่นอน